เนี่ย ดาราสาว ครับอ่ะว่ายังไงนะพี่
เปิดเลยครับแม่ตี
อ่าในที่สุดตารางก็ออกมาแล้วว่าเขาดาวน์เราก็ควงคู่บิลกินนับถอยหลังกันไป
นั่นน่ะสิพี่เนี่ยเซอร์ไพรส์มากพี่พี่ไม่รู้มาก่อนเลย
นี่ไม่พี่เชื่อแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค ก็เป็นเขาดาวพร้อมบิวกิ้นครับ
อืม
สองที่เหมือนเดิมเลยเหมือนปีที่แล้วเลย
เออ
อืม
เขาดาวกับเธออีกแล้ว
อืม
อ่าปีนี้เป็นไงฮะนัดแนะกันยังไงฮะเรื่องคิวซ้อมเรื่องเพลงที่จะโชว์นั่นโน่นนี่อ่ะ
เขาพูดแค่ไอ้เขาพูดแค่นั้นเลย
ก็เดี๋ยวบิวกิ้นเขาก็จะกลับมาครับผมพอกลับมาเขาก็ลุยงานเยอะมากๆเลยเพราะว่าจริงๆแบบเหมือนแบบพอเขา
อ่า อืม
off งานไปแล้วกลับมาเขาต้องแบบทำงานเยอะมากแต่ว่าเราก็พยายาม
อืม
manage คิวให้แบบเจอกันเยอะที่สุดครับผม
แสดงว่ากิ้นกลับมาก่อนปีใหม่
อืม
ใช่ครับ
ไปสิงคโปร์ด้วย
แต่เรื่องคิวเพลงเรื่องอะไรเพลงที่จะซ้อมด้วยกันจะต้องนัดแนะกันยังไงคิว
ก็คุยกันผ่านมันก็จะมีแชทไลน์กลุ่มอย่างเงี้ยแหละครับ
อืม
ที่แบบว่าเราคุยกันตลอดว่าแบบเออเราจะร้องเพลงอะไรเธออยากร้องเพลงอะไรเธอไม่อยากร้องเพลงอะไรอะไร
อืม
จริงๆพอไม่ได้เจอตัวเป็นๆแล้วมันจะต้องมีแบบว่าคุยกันแบบเอ้ยเธอต้องยังไงหรือว่ายังไงหรือว่าต่อติดเลย
พี่ว่าไม่น่าต้องคุยแล้วนะพี่
อ่ารู้แล้วว่าเขาจะร้องเพลงอะไรเดี๋ยวเราเราเป็นคนเลือกให้เลย
เราก็เดาได้อยู่นิดหน่อย
อ่า
เออหรือว่ามันต้องไปเริ่มจากที่สิงคโปร์ก่อนเพราะเราต้องมีงานที่สิงคโปร์
ใช่เดี๋ยวมีงานที่สิงคโปร์เป็นเขาดาวน์ที่สิงคโปร์ครับผมแล้วก็กลับมาที่ไอคอนสยามที่นี่แล้วก็ไปที่
เอองาน
อืมเขาเขามาอยู่กี่วันเขากลับมากี่วัน
เขากลับมาน่าจะสักพักเลยนะคะเพราะว่าต้องมีเอ่อถ่ายโปรโมทของหนังที่จะ on ปีหน้าด้วย
อ่า
ครับผมซองแดงแต่งที่เล่นด้วยกัน
อืม อืมพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งที่ไปออกรายการกับหมอกร
ครับ
เป็นยังไงบ้างตกลงใครเขินใคร
หนูเขินเขานิดนึง เพราะว่าเขาแบบเข้ามาเล่นเราไม่คิดไงว่าเขาจะเข้ามาเล่น
เออแต่เราก็พุ่งไปจ้องตาเขาเลยนะ
มันเป็นบีฟจากทางรายการเขาบอกให้หนูแบบว่าทำตัวแบบแก่นซ่า
โอ้โห
หนูทำไม่เป็น
อ่า
เหรอ
ไม่เป็นเลย
โอ้ยน่าจะลาปีหน้าแน่นอน
คือหนูทำไม่เป็นแล้วเขาก็บอกว่าแบบพี่พี่แบบวันนี้พี่ขอจริงๆหนูก็บอกอ๋อก็ได้พี่
เออ
อืม
คือตอนแรกก็ฝืนใจหนูมากแต่แบบหนูเห็นว่าแบบพี่ก้อยพี่นัตตี้พี่ดีมอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
อืม
รุ่นพี่เราสนิทแล้วก็เลยทำให้
อืมจริงๆเราเป็นคนเลือกเขาหรือว่าเพราะมันต้องเป็นคนเลือกใช่ไหม
เขาเป็นคนเลือกคือเบิร์นเอ่อวันก่อนหน้าที่จะถ่ายรายการนะครับสักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์มีโอกาสได้เจอน้องพอดีก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน้องก็น่ารักดีเลยออกมาแบบมาออกรายการด้วยกันก็อาจจะมีแบบเคมีใหม่ๆ
ที่จริงเราได้คุยกันก่อนไหมว่าเออเดี๋ยวจะต้องมาออกรายการด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยนะครับก็ก็ก็ส่งไปว่าแบบเออเดี๋ยวจะมาออกรายการด้วยกันนะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอ่ะฝากติดตามหนังปีหน้าของเราด้วย
งั้นเดี๋ยว
ได้ครับ
เพื่อนก่อนไปออกรายการ ขอ แต่ว่าเราผอมไปหน้าเหมือนอะไรนะ
น่าเหมือนจิ้งจก
เออทำไมคะทำไมเราว่าเราอย่างนั้น
นั่นน่ะสิพี่
เออ
เขาก็บอกว่าแบบเขาก็แซวเราวิดีโอคอลไปบอกว่าไม่อยากคุยกับจิ้งจก
อ่า
เขาพูดอย่างนี้
อ่า
จริงจังใช่ไหม
อะไรนะ ไม่เป็นไรเราเป็นจิ้งจกที่น่ารัก
อ่าแล้วถามเขาไหมทำไมเรามองเขา image ภาพเราเอ้ยหน้าผอมแล้วเหมือน
พี่โดนกระทำตลอดพี่คือเนี่ยจะปลายปีแล้วแล้ว คือยังโดนทำร้ายอยู่เลย
อ่า เหมือนเหมือนเขาไม่อยากให้เราผอมปะ
นั่นน่ะสิ
เออแสดงว่าเขา
ทำไมอ่ะ
เออเขา
อ่าเขาอาจจะเป็นห่วง
อ่า
แต่ว่าช่วงนี้ก็ช่วงนี้แบบน้ำหนักลดลงนิดนึง
อืม ต้องต้องเช็คเพิ่มขึ้นมาไหมหลังจากที่เขาทักแล้วว่า
พี่หวานเจี๊ยบย่างกิน
<laughs> ต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาไหมทีเพราะว่าหลังจากที่เขาทักว่าเอ้ยเราผอมไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆมันก็อยู่ในอยู่ใน plan นี่แหละครับผมบางทีแบบตั้งใจด้วยแหละตั้งใจให้แบบว่าเราก็มี
อืม
เหมือนเรามีงานที่เราต้องถ่ายใช่ครับผมก็เลยตั้งใจลดน้ำหนักมานิดนึงก็เดี๋ยวจะกลับไปเหมือนเดิม
งานที่ต้องทำ อ่า อ่าแล้วตัวเขาเราเป็นไงบ้างตอนนี้น้ำหนักขึ้นหรือลงหรือ
น่าจะขึ้นนะดูจากว่าเออใบหน้านิดหน่อย
อ่า อ่า
อะไรนะครับ
นี่เหรอ
พี่ไม่ล้อเขาหรอกพี่มีแต่เขาว่าล้อพี่
อ่า
อย่างน้อยพี่ก็เป็นจิ้งจกที่น่ารักละกัน
อ่าอ่ะโอเค
ได้ครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ